จากนี้จะเป็นการรีวิว หนึ่งต่อสิบสอง งาน A T.K. Girl นะฮะ ก็เป็นตัวที่ออกล่าสุดนะ <laughs> คือกล่องมันเป็นแนวตั้งอ่ะ ใหญ่มาก เป็นสาวไฟ เออ ผมก็อ่านชื่อภาษาจีนไม่ออกก็ขออภัยด้วยเนาะ ก็ธีมนี้จะเป็นธีมสาวไฟหมัดหนักเนาะ ธีมกังฟู ที่ผมชอบเพราะว่ามันเป็นสาวผมสั้นแล้วก็ อ่า ความรู้สึกเวลามองอ่ะ มันรู้สึกเหมือนตัวฉีใน อาร์ โอ วี นะฮะ อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ หน้ากล่องเป็นเสาไฟ ร้อนแรงนะ ตั้งดีๆกัน นี่เอาดูข้างกล่องกัน โอ้ชเออ เออข้างกล่องก็จะมีตัวนี้ ก็จะเห็นตัว อ่า เนี่ย โอ้ช โอ้ย เนี่ยประมาณนี้ เออ เนี่ย เนี่ย ก็จะเป็นท่าแอคต่างๆ ด้านนี้ ก็จะมีดีเทลตรงมือเป็นลูกตาสามารถขยับได้ ภาษาจีนก็ ข้ามๆไปนะฮะ ขออภัย นี่ ให้กระบองมาหันเอฟเลย กระบองมีไฟด้วย แล้วก็ อ่ะ อันนี้จะเป็น part ปกติ แล้วก็เราสามารถมีเอฟเฟกต์ไฟเพิ่มเข้าไปได้นะฮะ วางก่อน อ่ะ อีกด้านหนึ่ง ฮึบ นี่ จะเป็นเวอร์ชั่น บ้องแบ๊วปกติ ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็จะเป็นด้านหน้าด้านหลัง body เออ เมื่อกี้ผมขาวนี่ผมน้ำตาลนะ เออ ดูให้ดี แล้วก็ part หน้าเปลี่ยนต่างๆ อันนี้ผมต่อเสร็จแล้วในไลฟ์ใน TikTok แล้วก็ต่อไปเรื่อยร้องเพลงไปเรื่อยก็รอบหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ค่อยมาว่ากัน เพราะว่าอันนี้เพิ่งก็เพิ่งเพิ่งมีโอกาสได้ต่อเสร็จเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวนี้กันเลยดีกว่า ไป โอเค อันนี้ก็ประกอบแล้ว อ่ะ จะเห็นว่า เดี๋ยวนะ นี่นี่นี่ สีผมเห็นไหม ไอ้ตรงนี้เป็น part ประกอบผมก็เลยทำการสลับ มันก็เลยดูแบบ คนลุกเฟี้ยวฟ้าวหน่อย อันนี้ข้างหน้า แล้วข้างเนี้ยผมทำเป็นสีขาว อันนี้สีน้ำตาล อันนี้ผมสีสีขาว อันนี้ผมด้านนี้เป็นสีน้ำตาล เนี่ย เนี่ย เอ้ยเฟี้ยวฟ้าวนิดนึงนะฮะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเรามา อ่า บอกคร่าวๆก่อน ก็คือที่จริงตัวเนี้ย ฟอร์ม ฟอร์มมันเนี้ยปกติอ่ะ เอ่อ มันจะเป็นฟอร์มแบบเขาเรียกว่าไงกาวฟอร์ม ฟอร์ม original แบบสาวๆเลยอ่ะ สาวแบบ มีแขนมีขา มีอะไร มือจงมือจับ ไม่ได้มีอะไรมากเลย จุดขยับแบบขยับอะไรก็ได้ อันนี้ลองเทียบกับตัว งานบันไดนะ เนี่ย สูงกว่า เนาะ สูงกว่าน้องชีต้านิดนึง บันไดอยู่ตัวเตี้ยไปเลย เนี่ย แขนคือแบบแขนอะไรพวกนี้ก็ขยับได้แบบ ฟรีเลยฮะ เนี่ย ขยับได้ปกติ ที่ผมขยับแบบนี้แบบ ไม่มีเสียงอะไรมาเพราะตรงเนี้ย <laughs> เห็นไหม ผมหยอดน้ำมันเข้าไปให้มันเมี่ยมๆให้มันขยับได้ไม่งั้นก็ อนาคตหักแน่นอนฮะมันเป็นพลาสติกจีนอย่าไว้ใจฮะหักแน่นอนเนี่ยก็จะมีข้อต่อตรงนี่หนึ่งสองตรงเนี้ย นี่หมุนได้เอวก็หมุนเอวจะหมุนไม่ได้นะ เอวมันจะได้แค่หน้าหลังหน้าหลังหมุนไม่ได้ข้อเสียเพราะฉะนั้นเวลาบิดก็คือบิดส่วนอกแทนมันก็จะหมุนมาอย่างนี้แทน อาจจะดูแปลกๆไปนิดนึงนะฮะ ขาก็ เอ่อเท่าที่ดูอ่ะมันต่อคล้ายๆงานโคโตบุกิยะมันไม่ได้ให้จอยจอยจอยกลมๆเสียบแต่มันจะเป็นจอยจอยแท่งเสียบแล้วก็ตรงนี้จะมีกลไกของเขาอยู่ตรงน่อง อันนี้ก็หมุน เข่าอะไรได้ปกติ ไม่มีอะไรมากเนาะขา ยืนแป๊บ ก็ถ้าตัวเนี้ยก็จะ ยืนได้ปกติไม่มีอะไรดีไซน์มัน ธรรมดาอยู่แล้วสาวจีนแต่เดี๋ยวผมไปแอคท่าแบบหมวยๆให้ดูหน่อยแล้วกันเพราะว่าเขาให้มือมาเยอะมาก อ่ะ อ่ะ balance ไม่ได้ละ เอ้ยอึ๊บ โอเค ต่อไปตัวนี้ อ่ะตัวเนี้ยที่ผมต้องเอา action มาเพราะว่าขาเขาเป็นขาส้นสูง มันเล็กนิดเดียว <laughs> มันยืนตรงๆไม่ได้มันต้องมี action base แต่ว่าความความแบบสมบูรณ์สมบูรณ์น่ะ ก็คือครบอันนี้คือร่างฟอร์มเต็มนะที่ที่ให้หน้ากล่องมาแล้วก็จะมีอีกบนหนึ่งเป็นโหมดไฟ เนาะอันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ช่วงท้ายๆเดี๋ยวเรามาโพสท่าตัวนี้ให้ดูก่อนดีกว่าเนาะไปอันนี้ผมก็ลองไป search ท่าพวกกังฟูมาแล้วนะก็อันนี้ผมได้มาจากยิปมันอ่ะเออเท่ดีมันแบบหักทรงหักศอกแล้วก็พยายามจัดให้เขายืนขาเดียวแล้วแต่มันยืนไม่ได้ ผม อัดกาวไปเยอะนิดนึงแล้วความแน่นมันไม่มีเลยข้อต่อมันลื่นนะฮะเออนี่ ยิปมัน อันนี้จะเป็นฉากที่เขาสู้กับไอ้คนใช้ยงชุนอีกคนหนึ่งอะที่เขาจะไอ้แลกหมัดแลกศอกกันเนาะเออประมาณนี้ ก็ดูดีนะ <laughs> ดูน่ารักดูน่ารักนี่ ตาใสแป๊วเลยเนาะ โอเค เราไปไอ้ตัวเนี้ยไม่มีอะไรมากแล้วก็ยืนเป็นน่ารักน่ารักไปตอนนี้ผมทำที่ทำเงี้ยเพราะว่าอารมณ์มันเหมือนแบบเหมือนพี่สาวน้องสาวเนาะเออแบบมันเป็นแฝดกันเนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะมีโบนัสอยู่เพราะว่าผมตอนต่อผมคิดว่าคนนึงจะเป็นครึ่งบนอีกคนนึงจะเป็นครึ่งล่างมันแล้วมายืนเก๊กด้วยกันก็น่าจะเท่เนาะไปเดี๋ยวเราไปดูไออีกฟอร์มหนึ่งดีกว่าไป มาฮะอันนี้ก็เป็นฟอร์มเต็มๆของตัว สาวตัวนี้นะฮะก็อันนี้เขาจะใส่ชุดเกราะแบบจัดหนักจัดเต็มเลยเกาะแขนเกาะขานะ แล้วก็ที่จริงในกล่องมันมี action base ให้แต่ผมไม่ได้ต่อนะผมเก็บไว้ <laughs> แล้วก็มีนี่เน่เน่เน่ ที่จริงเขามีผ้าคลุมให้นะก็พันคอเลยปกติแต่ว่า มันเป็นผ้าผสมลวดอะเวลาเล่นจัดทงจัดท่าน่าจะบดัดยากผมก็เลยขออภัยไม่ใส่นะฮะ แล้วก็มี อาวุธนี่ ตัวนี้เขาให้มาเขาให้มา สำรองมาอันนึงแต่ว่า ผม ถอดถอดมันออกแล้วก็ใส่เหมือนเป็นกระบองนี่เห็นไหม คร่าวๆนี่อาวุธ อันนี้ก็จะเป็นตูดก็จะโล่งๆหน่อยเพราะผมเอา ตูดสองอันอ่ะเออมาใส่เนี่ยเหมือนกระบองหงอคงเลยเนาะ โอเค อ่าตัวนี้เดี๋ยวให้ดู detail ก่อน เป็นกล้องนี่ นี่เนี่ย ก็คือส่วน part ต่างๆพวกเนี้ยจะมีสีส้มสีใส แล้วก็สีแดงมันไม่ใช่แดงแบบเอ่อแดงเขาเรียกว่าไงแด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 งเงา เออมันเป็นแดงสดใสแดง อืมแดงพลาสติกอ่ะเออน่าน่าจับพ่นทำสีมากเลยถ้าจับพ่นทำสีเป็นชุดเกราะแบบเหลี่ยมๆอ่ะ น่าจะสวยแต่ว่าผมประกอบไปแล้วแล้วก็ไม่อยากแงะแต่อย่างนี้มันก็ดูสวยอย่างหนึ่ง เออ นี่เห็นไหม เอ่อที่จริงตรงเนี้ยตาตรงเนี้ยเขาขยับได้จะมี detail ที่เป็นแบบว่าถ้าดูดี สีแดงสีทองสีเงินสีดำเนี่ย จะมี detail อันนี้คือเขามี decal ให้อยู่นะเดี๋ยวนะ นี่นี่เขามี decal ให้อยู่แต่ว่ามันมีสองแผ่นข้างหลังอันนึงนี่เป็นพวกติดพวกลงพวกลายขี้เกียจ <laughs> อย่างอย่างแล้วก็มีนี่ เอ๊มีการ์ดให้ด้วย เอ๊ สุดยอดจริงงานจีน เก็บไปดีแล้วก็มีนี่เมื่อหน้าโปงหน้าเปลี่ยนตรงนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเนาะ เนี่ย อ่ะอันนี้ด้านหลังนี่ จะมีผ้าคลุมตรงนี้ตรงนี้เป็นยางชิ้นส่วนนี้เป็นยางสีแดงไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกอย่างเงี้ยเห็นไหมขออนุญาตนะเนี่ยเนี่ย ไอ้พวกผ้าคลุมสีแดงๆอย่างเงี้ย หลุดหลุดง่ายมากผมต้องเอากาวมาแต้มแล้วก็จับเข้าไปอย่างนี้ก็หลุดง่าย ไอ้ส่วนเอวนี่อะไรพวกเนี้ยคือตรงไหนอัดกาวได้อัดเลยฮะมันจะได้อยู่นานๆฮะไม่ต้องไปเสียดาย เนาะอืม ผมว่าตัวเนี้ยที่ผมชอบอ่ะคือมันแบบ เอ่อมันให้เกาะแขนเกาะขามาเท่โดนโดนสีแดงโดนโดนใจด้วย <laughs> โอเค ประมาณนี้แล้วเดี๋ยว เอ่อผมไปใส่ part ที่เป็นไฟให้เห็นดีกว่าแล้วก็เปลี่ยนท่าน้องด้วยไปเป็นไงฮะใส่ไฟแล้วดูดันขึ้นไหมฮะเออสุดจัดเลยใส่ไฟเนี่ย <laughs> อ่าขอสารภาพว่าที่จริงตรงปลายผมตรงเนี้ย เนี่ยปลายหัวตรงนี้เห็นไหมเออนี่นี่เนี่ย มันจะต้องเป็นไฟแต่ว่าผมทำข้อต่อชิ้นหนึ่งหายก็เลยใส่ไม่ได้โคตรเสียดายเลยเป็นหลุมดำไปแล้วข้อต่อเล็กนิดเดียวนะฮะ อ่ะอันนี้ผมให้เขาถืออาวุธคู่ใจผมไม่ได้เปิดไฟนะ <laughs> ไม่ได้ประกอบไว้เออให้ดูนี่ซีนนาง โอเคนะไม่แย่ไม่แย่ดูดีดูดี มีฟงมีไฟ สีเขาเล่นเฉดได้ก็ก็ดูดีนะ เออขาวแดงอะไรเงี้ย เออเป็นไงชอบไหม อ่าของมันเพิ่งออกวางประมาณเดือนกุมภาก็น่าจะหาได้ไม่ยากฮะก็ลองไป ลองไล่ๆหาดู ราคาดีนะที่จริงตัวเนี้ยราคาไม่ถึงพันเออตัวเนี้ยที่ผมได้มาราคาไม่ถึงพัน ถือว่าคุ้มนะได้สองตัวแล้วก็ body อะไรสวยด้วย ผมสั้นอีกต่างหากใช่เลยตรงสเปค <laughs> โอเค เดี๋ยวผมไปทำฟอร์มพิเศษให้ดูดีกว่าเนาะว่าที่ผมตั้งใจว่าที่ผมตั้งใจไว้ในหัวมันจะเป็นฟอร์มยังไงเนาะไป ประมาณนี้ฮะอันนี้ผม อ่าแบ่งคนหนึ่งเท้าคนหนึ่งเตะลองแอคท่าดูก็จะได้ประมาณนี้เนาะอ่าอันนี้ก็จะให้เขาเป็นท่าเตะสูงไป อันนี้ก็คิดไม่ออกฮะโชว์ดูเคนไปเลยฮะ โอเคถือว่าตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็ความสวยคือใช้ได้ระดับหนึ่งเนาะ ก็ตามสไตล์สาวจีนอ่ะเออจีนแม่งขยันออกผู้หญิงมากเลย <laughs> โอเคฮะไม่มีอะไรมากละก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราช่องTRIOVERด้วยนะครับอ่าคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไร เป็นงานอะไรเป็นไรเดอร์เป็นงานจีนเป็นกันดั้มเดี๋ยวเรามาถ่ายรีวิวกันเนาะ ก็ไปกันละไปไปละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ